สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พาพ่อแม่เอื้อยน้องผู้ใหญ่เลี้ยงงัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเอาอยู่ที่ฟาร์มโชค มีชัย ฟาร์มนะครับเนาะนี่ครับ พิกัดเด้อครับเด้อ พี่น้องอยากมาเล่นอยู่คอกอยู่ฟาร์มมาเบิ่งตัวจริงก็สามารถมาได้นะครับเนาะบ้านเมืองแรงตำบลปะลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง เห็นเราอยากได้ครับเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปให้อยู่นี่นะครับ คลิปนี้มือนี้ครับนี่ มีตะแดงๆด้วยครับเด้อมีตะแดงๆงามๆ ตอนนี้กำลังสิจัดระเบียบงัวกสิทายทำให้พี่น้องกสิไล่เบิ่งราคา แต่ละโตมันสิเป็นแม่ม่านแม่ลูกนี่สิครับนี่โอ้หนาๆเลยพี่น้อง เอาคอยติดตามเบิ่งกันให้จบด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งกันให้จบคลิปครับ นี่ครับ ราคาสิเป็นยังไงครับกสิพาพี่น้องไล่เบิ่ง ครับเนาะ โชคมีชัยฟาร์มครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพบพ้อกันอีกนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว อัน วันนี้ก็มีหลายโตครับพี่น้อง หลากหลายให้เลือก
แม่ลูกอ่อนแม่
ครับ
ท้องเนาะ
แม่ท้อง
มีแต่แดงๆครับลูกออกใหม่ๆก็มี
ครับผม ครับ
หนาๆย่นๆเอาพี่น้องครับ คันพี่น้องเห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อ โชคมีชัยฟาร์มช่องทางการติดต่อเฮาติดต่อทางใดนะครับมี
ช่องทางติดต่อกับ ID Line ก็ 0857471440 ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0932859643 ครับ Facebook ก็โชคมีชัยฟาร์มภาษาไทยครับ
นี่ครับหรืออยากมาเบิ่งหน้าคอก
ครับ หรืออยากมาเบิ่งหน้าคอกกับบ้านพิกัดบ้านเมืองแรงนะครับหมู่4ตำบลปะหลานนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ก็มา โชคมีชัยฟาร์มครับงัวงามเมืองพะยัคฆ์ครับงามสมศรีดีเด้
ครับ
เขาสิเบิ่งทางไหนกันครับมื้อนี้
ครับเบิ่งแม่หนาๆนี่ครับ
เอาแม่แน่หนานี่เนาะลูกน้อยๆอยู่เด้นี่เนาะ
ครับลูกเลยบ่ทันพอเดือนหรอกครับ
แม่คือตันคักตันแน่
เฮ้ย
พี่น้องเบิ่ง คุณอ่ะ โอ้ยลูกเด็กจักเดือนเนาะครับนี่
ลูกยังบ่ทันเดือนครับยังบ่ทันพอเดือนใส่บือหลุดในหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ครับ
แม่ ยังเพิ่นถึงเดือน
ครับ
ความหนาความย่นครับเนื้อหนังมังสาออกมาให้เห็นแล้วพี่น้อง บัดนี้มันลูกพ่ออะไรครับนี่
ลูก68ครับ
ลูกเค68โอ้เพศเมียเนาะ
ครับเพศเมียครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นเนาะครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองส่วนแม่นี่โอ้หนาตึบเลยเนาะ
หนาครับความมันสายเก่าเลยเหรอครับ
สูงหลายไปเลยเนาะครับแม่นี่เนาะ
สูงก็สิสูสีกับ140ครับ
เนาะเห็นอยู่เนาะ
ครับ
เปิดราคาให้พี่น้องหลายไปเลยครับ
เปิดชุดนี้ก็35,000ครับต่อรองได้นะครับส่งฟรีทั่ว้ภาคอีสานนะครับ
โอ 35,000
ครับผู้มักเลี้ยงแน่นอนเลยครับงวดชุดนี้
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
เด็ด นี่เด้อครับเด้อ
หนาครับหนาครับ
เอาพี่น้องครับหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว อย่าได้ง่วงงามๆไปเลี้ยงนะครับเด้อโชคมีชัยฟาร์มครับสมซาสมเลืออยู่ดอก นี่ครับนี่ราคานี่พี่น้องต่อรองได้อีกส่งฟรี ลูกพันพ่อเดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งครับ
ครับลูกพระท่านพ่อเดือนครับ
คอขาเล็บเปิดขาเบิ่งเลิกเนาะ
ถ่ายเบื้องโตนะครับ ครับเลิกครับ
เลิกนี่ครับง้อหน่อยตัวนี้เลิกแม่เพิ่นหนา อาดหลาดนี่ครับบุญแม่
<laughs> นาเลี้ยงครับตัวนี้
เป็นง้อดูหมูตัวละแม่เนาะ
ลูกหมูครับ
โอ้โค่นหางแม่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งโค่นหางใหญ่ครับครับ ครับ นมกับบ่มีตำหนิเนาะคอขาเล็บดีหมดเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ ใหญ่ๆลูกนี่งามเด็ดๆเลยเนาะลูกเนาะ
โอ้ลูกงามครับครับตัวนี้
นี่คือ เบอร์ที่หนึ่งนะครับเด้อขันพี่น้องสนใจ
ครับ
ถือใจแห้งแล้วก็ติดต่อมาโหลดทางเบอร์โทรนี่แหละขึ้นมาให้ นี่นะครับหรือขันสีมาเบิ่งหน้าคอกก็จะค่อยมาเนาะ
ครับผม
พอมีล่าว่างมาเล่นมาเที่ยวมาเบิ่งน้ำกันกับมา ลุมมาบ่ายมาค้ำมึงเอาเด้อครับเด้อ นี่ พ่อนี่อู้ย่นคัก <laughs> ลูกขนาดนี้ครับลูกย่นๆเลยพี่น้องนี่ นะนี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับ อ่ะพี่น้องมาเนี่ยเบอร์ที่สองครับ มีแต่เด็ดๆด้วยครับแต่ว่าเบอร์สองนี่เป็น แม่ลูกลูกผู้
ลูกผูครับ
ลูกแดงแดงครับลำตัวเงาหนังหนาขาดีลูกชายเพิ่นนะครับเด้อ ไอ้จักเดือนเนาะครับลูกเพิ่นนี่
ลูกเขา5 เดือนครับ
5 เดือนมันลูกพ่อไดครับ
ลูกโค้มโตครับ
โค้มตัวมาถือว่าเก่งเด้อแม่นี่เนาะ
ครับ
วันนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใด
แม่สูง145อยู่ครับ
แม่สูง145ขึ้นเนาะ
ครับแม่ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลยบ่ตัวนี้
ครับลูกแรกเลยครับสดๆเลย
แม่ท่านทงท่านทับไปเนาะครับ
แม่ผสมโตได้จะเข้าเดือนหนึงเนี่ยครับ
ผสมโตคือกัน
ครับผสมพอพันธุ์
สิเข้าเดือนนึงแล้วล่ะ
ครับ
วันนี้ราคาเปิดให้พี่น้องไปเลี้ยงหลายมันเลยครับนี่
29,000 บาทครับ
29,000ได้พี่น้องนี่
ครับ
โอ้ราคาดีราคางามครับสมน้ำสมเนื้อ
เรื่องแม่อาญะอยู่
พี่น้องอยากได้ได้ครับราคานี่
ตกน้ำเลี้ยงจังน้อยกินหญ้าเก่ง
ต่อรองได้ส่งฟรีอีกนี่ครับเด็ดอยู่หมองนี้แหละครับพี่น้อง ราคาดี ราคาถูกเอาพี่น้องอยากดึงก็ไปเลี้ยงครับ
แต่ลูกมันก็เก็บหมื่นแล้วครับ
<laughs> เลี้ยง ซัวฮอดลงหน้าก็ได้กำไรอยู่เด้เนาะ
ครับครับ เดี๋ยวแม่ก็อ้วน
มีแท้ครับนี่ครับลูกชายเพิ่นนะ แดงแดงไม่นี่ถือว่าเป็นแม่งวดที่ให้ลูกไข่แน่แหละครับนี่
ครับแม่แข้งขาใหญ่สูง
ให้ลูกแดงดี แม่ก็ใหญ่ขาวใหญ่เนาะแม่เนาะ
ครับ
น้ำล่างนี่ย้อนโอนต้นนี่ครับแม่เพิ่นเล็บคอดีดี นมเนิ่มก็ดีเด้อครับเด้อนี่ สูง145เห็นเลยครับนี่คือ เบอร์ที่2นะครับเด้อนี่ครับได้ขายไหมครับงวดถึงเนาะ
ครับ
ก่อนลงหน้าได้ขายเลยครับแม่ตัวบักใหญ่เลยขุนดีๆนี่ แม่ก็สิออกลูกมาอีกเนาะกำไรล้วนๆแหละครับพี่น้อง นี่คือ เบอร์ที่2ครับ
เบอร์ที่2ครับ
ครับพี่น้องครับบานี้มาเบิง เบอร์ที่3นี่เป็นแม่ลูกแม่
ครับ
อันนี้ก็ลูก หัวโล้นแม่ก็หัวโล้นตัวนี้
ครับ
อ๋อลูกคือแดงคักแท้
ลูกแดง
แม่นลูกพ่อใดเนาะครับ
เพิ่นทับหลอดแล้วครับแต่ว่าชัดเจนว่าเพิ่นทับตัวใดเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นขายให้ไหมครับ
แต่ว่าหลอดแน่นอนเนาะ
ครับ
จักเดือนครับลูกสาวเพิ่นนี่
3 เดือนครับ
3 เดือนเป็นคนลูกแรก
ลูกแรกครับแม่เพิ่งแขวคู่หนึ่งครับ
อ๋อครับบานี้ความสูงแม่เด้ครับ
ก็สิสูสีกับ140แล้วครับ
เบียดเบียดเนาะ
ครับ
เบียดหรือชนๆนี่แหละหรือ140นี่พี่น้องนี่เอาชุดแม่ลูกแม่ชุดนี้ครับพี่น้อง ลูกงามเพื่อกัน โลนอีกต่างหาก
ครับ
ส่งดี ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 27,500 ครับ
27,500
ครับผม
27,500นี่พี่น้องต่อเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
แล้วก็ส่งฟรีให้อีกนี่ครับแม่กับหัวโลนนี่ครับหนางามนี่ครับแม่นี่เห็น หน้าสวยงาม
ครับ
งวดลูกแรกครับกับ สูงเบียด104ส่วนแม่นี่สิใหญ่สิสูงขึ้นไปอีกอยู่ดอกครับเพิ่นไปสุดอยู่ลูกที่3
ครับเพิ่นกำลังแขวคู่เดียวหนึ่งครับ
นี่เด้อครับเด้อ ด้านท้ายด้านหางลามดีขา
สด
คอเล็บครับดี ให้ลูกแดงครับเนาะ
ครับ
ลูกนี่ติดเครื่องดำคักครับติดโบนจัดๆเลยครับพี่น้อง สีนี่อู้งามเลยครับเด้อนี่ เล็บคอลูกก็ดี เป็นตายครับแม่นี่คันแม่น แม่เพิ่นตกน้ำเลี้ยงอยู่ในนึงอยู่เด้เนาะ
ครับตกน้ำเลี้ยงครับลูกกินนม
ลูกกินนมอยู่คันมันอ้วนขึ้นนี่โอ้งามเลยครับงอตัวนี้ครับทรงมันดี ทรงมันงามครับนมคอขาดีหมดเด้อครับเด้อ นี่ครับ ลูกนี่เด็ดๆเลยนี่ลูกนี่เนาะ ครับบัดนี้พี่น้องหลังจากเบิ่งชุดแม่ลูก บัดนี้มาเบิ่งงัวแม่ม่านแม่ท้องครับพี่น้องซื้อไปกะได้กินน่องแล้วก็รุ่นเพศ ตัวนี้ท้องจักเดือนครับกับพ่อใด
ท้อง6 เดือนครับกับไอ้สติงเล่ครับ
ท้อง6 เดือนกับสติงเล่
ครับ
อันลูกในท้องเพิ่นตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่2เนี่ยครับ
ตัวที่2ความสูงเพิ่นเด้ครับ
135อยู่หรอกครับ
ความสูงเห็น135เนาะ
ครับหนาๆดูกหมูเลย
ลงเหลี่ยมเขาทาสีงามครับพี่น้อง เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดราคาไว้ที่ 22,000 บาทครับ
พี่น้องเบาๆครับ 22,000 ได้งัวทอง ไปรุ่นกันแค่เพศนะครับทองนี่รับประกันให้แน่นอน
ครับรับประกันครับ
บ่เป็นโค่นหางล่ำหางครับดีงามเล็บคอ เห็นเด้อครับเด้อ หน้าตา ผิวเกลี้ยงดีเนาะ
ครับ
ออกจากหนังหนาๆจักหน่อยโพนๆจักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ครับ ส่วนนมนั่นก็ บ่มีตอกบ่มีติ่งครับดีอยู่ นี่หน้าตาครับลูกที่สองในท้อง พี่น้องกับรุ่น ได้ไปกับรุ่นแค่เพศ ครับพี่น้อง ราคากันเปิดกันให้เบาๆ สำหรับผู้ทุนน้อยเงินบ่หลายทุนบ่หลายเด้อครับเด้อ
ครับนาเลี้ยงนาเลี้ยงครับมันสดใสดี
โชคมีชัยฟาร์มครับ
ครับ
งามเมืองพยัคฆ์เด้อพี่น้องเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับทุกภาคส่งให้เนาะ
ครับผม
ต่อไปเบอร์ที่
เบอร์ที่ 6ครับ
6ครับบัดนี้ เป็นชุด
เฮ้ยเบอร์ที่5บ่1 2 3 4 5ครับเบอร์ที่5
ครับเบอร์ที่5ครับ เอาเบอร์ที่5นี่เป็นแม่พันธุ์ให้กันบ่ครับ
ครับแม่ท้องครับ ท้องกับพ่อนอกครับ
อ๋อจักเดือนครับ
7 เดือนครับที่เข้า8 เดือนแล้วครับ
พอนอกนี้มีใบให้เพิ่นอยู่เนาะ
มีครับ
มีใบเลยครับเด้อ
แต่ว่าผมเอามาบ่ทันอยู่ในบ้านครับ
7 เดือนแม่นบ่
ครับ7ที่เข้า8 เดือนแล้วครับนุ่มมากแล้ว
โอ้ 7ที่เขาเปียเดือนนี่ก็อีกบ่ดนได้ล่ะเนาะ
ครับ
หลังปีใหม่เนาะ
ครับหลังปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อครับว่าเพิ่นสิให้ ลูกมาเพศใด เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับในท้อง
สาวเลยครับลูกแรกครับ
โอ้งัวท้องแรกท้องสาวครับ เอ้าพี่น้องได้เทิงสดล่ะครับได้เทิงสดได้เทิงสี ได้เทิงเหลี่ยมตัวเพิ่นนี่เป็นลูกพ่อใดเนาะนี่เนาะ งามเลย
ก็บ่ชัดเจนครับแต่ว่าเห็น
โอ้ สู
สูงใหญ่
งเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณ145อยู่บ่ครับ
เห็นเนาะ
ครับ
ประมาณเกือบ145 46หมดแล้วเนาะแต่น่าจะเห็นอยู่ใน145นี่โอ้ถ่ายงามถ่ายงาม
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ที่ 35,000 บาทครับ
35,000ครับงามๆสายเลือดดีๆ ทับพ่อนอกไว้หลักฐานครบเด้อครับเด้อ
ครับ
พี่น้องเนี่ยไปรุ่นแค่เพศครับ เอา ลูกนอกลูกพ่อนอกเลือดร้อยนี่เพิ่นสิให้ได้ดีซ้ำใดเนาะกลับไปรุ่นเอาครับนี่คอเล็บครับ น้ำไต้น้ำล่างมือลึงโอ้ สีสวยครับ หัวโลดน่าจะแต่งไว้ตอนน้อยพุ่นเนาะ
ครับ
สูง145เด้อครับเด้อแม่นี่ อาจจะเห็นอยู่นี่ครับนี่โพนดีคอดีเล็บดี เอาครับราคานี่ก็ พี่น้องก็จังค่อย ต่อเอาเนาะมักต่อเอา
ครับ
ส่งให้ทั่วประเทศไทยเด้อครับเด้อ
ครับผม
แต่ว่าส่งฟรีนี่แค่ภาคอีสานครับภาคอีสานบ้านเฮาส่งฟรีครับ เพราะว่าบ่อยู่ไกลกันเนาะ ภาคอื่นก็แค่ ค่ารถใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับโอ้ถ่ายงามครับถ่ายงาม ราคานี่ถือว่าโก้แล้วครับนี่ถ่ายงามเลยครับเด้อ นี่คือเบอร์ที่หาเนาะ
เบอร์ครับเบอร์ที่5ครับ
ครับพี่น้องครับ เบิ่งแม่ทองแม่ม่านสวยๆงามๆแล้วครับ มานำมาเบิ่งชุดแม่ลูกอีกชุดหนึงครับ อยู่ โชคมีชัยฟาร์มเมืองว่างามเมืองพยัคฆ์ครับพี่น้อง ชุดนี้ลูกหนาหนา
ครับ ลูกน้ำแม่สดครับ
เป็นลูกพ่อใดครับนี่
เป็นลูกพ่อหลอดเหรอครับ แต่ว่าเพิ่นจำเจ้าของเพิ่นบ่ชัดเจนเพิ่นหาใบให้อยู่ครับ
โอ้หาใบให้อยู่แต่ว่าลูกหลอดแน่นอนเนาะ
ครับ ครับ ลูกหลอดครับ
เป็นลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
เป็นงัวลูกแรกครับ นี่เด้อครับแม่โอ้คุณดีตัวนี้แม่เนาะ
ครับครับหู้ครับ
นิสัยดีคุณเชื่องดีครับแม่เพิ่นนี่ติดเครื่องเต็มบ่ใช่เป็นหน้าขา ใบหูขอบตาเด้อครับเด้อลูกนี่หนาหนาครับลูกได้จักเดือนเนาะครับนี่
ลูกสิเข้า4 เดือนครับ3 เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
ลูก3 เดือนก็กลัวคุยหลังดำตัวนี้แม่
ครับ
ลูกเพศเมียเด้อครับเด้อนมแม่ก็ถือว่าดี ตัวแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
140บวกอยู่ครับ
เห็น140เนาะ
ครับ
บวกขึ้นแน่นอน ราคาเด้อครับ
ราคาเปิดไว้35,000 บาทครับ
35,000ครับ
ครับ
เบิ่งบันทายลูกครับบันอู้งัวหน่อยหน่อยตัวนี้กล้าม เนื้อออกเป็นมัดเป็นมัดตัวนี้เนาะ แข้งขาดีนมดีท้ายแม่ครับบัดนี้ ท้ายแม่ก็ถือว่าลามมันหนาเด้ครับ
ครับ
เครื่องดำ โค่นหางไงครับนี่แม่โค่นหางไง เอา สมเนื้อสมหนังเลยครับราคาแม่นี่หนาดี ลูกก็หนางามสีแม่ก็สีแดง เรื่อยๆแก้มนวลๆติดโบดหลายครับแต่ว่าลูกนี่
ครับ สี แดงบูดนะครับ
ก็เข้มกว่าแม่อยู่เนาะ
ครับ
คุยหลังดำเลยครับลูกนี่หลังยังเป็นร่องเลยครับลูกอ่ะ ข้อหน้าหนาครับลูกสาวข้อหน้าหนาแม่ก็ข้อหนานั่งหน้า อ่ะครับพี่น้องมักเห็นเราเบิ่งเรา อย่าได้ก็โทรมาเด้อครับเด้อ ครับบาทนี่มาเบิ่งของงามของไงกันเลยครับบาทนี่ สายพันธุ์ดีสายเลือดสูง เบอร์ที่7เนาะ
ครับผม
โอ้ หนางามแท้ตัวนี้ไหม
ครับ
เหลี่ยมดีเหลี่ยมมากถ้าไกลๆนี่งามคักเลยครับงวดตัวนี้
เขาเป็นลูก KF31 ครับ
อ๋อ
ก็ซื้อมา90,000กว่าพุ่นเลยครับแต่เป็นเสา
แต่เป็นสาวซื้อมา 90,000ลูกสาวKF31
ครับ ครับลูกสาว KF31
โอ้ยังงามอยู่เนาะ บัดนี้ลูกเพิ่นนั่นเพศเมียบ่ครับ
ลูกเพิ่นเพศเมียครับ ลูกช็อกโกแลตได้16 มื้อ17 มื้อมื้อนี้ครับ
อ๋อลูกน้อยๆบ่
ครับ
ที่เขา2 อาทิตย์นี่เนาะ
ครับ
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับเด้อเอาถ้าไปเบิ่งเพิ่น5-6 เดือนมึงเด้อครับนี่ แดงแดง เป็นลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
แม่ใหญ่เนาะ
แม่ใหญ่ครับ
ใหญ่หนาสูงเท่าไหร่ครับแม่
สูง150บวกครับ
โอ้ สูง150บวก
แข้งขาปันงูผูครับ
ตัวแม่เพิ่นนี่ ลูกสาว KF
ครับ
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่เป็น
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตเพิ่งอายุได้16 มื้อ
16 มื้อครับ
16 มื้อครับ เอาครับนี่มาเบิ่งถ้า ข้อโอ้ ข้อหนาด้วยครับงูหน่อยตัวนี้
ครับ
ข้อยางหนาเลยพี่น้องเพิ่นละ16 มื้อครับกำลังสิหัดยาง กำลังสิเริ่มยางแข็งเนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเด้อครับนี่ปานสร้าง <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งแดงทั้งงาม
<laughs> แม่ง
หนางามเนาะ
หนางามคักครับ
เทพขากันใหญ่ บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้ที่47,000 บาทครับแม่นี่
47,000 พี่น้องครับ
แต่แม่เขาอยากมีห้อยลำปีตั้งแต่น้อยๆเป็นจุดอยู่ครับแต่ว่าก็บ่เห็นดอกแล้วล่ะหายแล้วล่ะ
ให้เป็นลำปีแต่ ให้เป็นลำปีแต่ภาษาพุ่นละติ
ครับ
ภาษาเขาเป็นพุ่นละ
ยกดี
ใหญ่ครับเนาะ
ใหญ่ๆครับงอแม่นี่
ใหญ่หนา
หนา
ถ่ายมันพี่น้องถ่าย150บวกไหม
ครับ150บวกครับ ลึกใหญ่ มันงบผูนะครับ
บาดงัวผู โคนหางเครื่องดำ ลูกเพิ่งได้16 มือ นมมี
นมมีติงครับครับนมมีติง
ติงนะครับเด้อ บอกไว้ก่อนนมมีติง ขันงามๆนี่ก็มีติงโลดโคนหางนี่โอ้มันก็ขาคนด้วยนี่ไหม
ครับ ครับ
โคนหางไหม อ่ะพี่น้องกันอยากได้เกียรติพรีเมียมครับ ลูกเพิ่ง10 กว่ามือครับพุ่นละ
โอ้ใหญ่งูแม่นี่ใหญ่
ลูกสิหัวว่าใหญ่บ่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่มันต้องใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
ไว้16 มือก็ซ้ำนี่ถือว่าคักอยู่เด้
ครับ
นี่ โอ้คักเด็ดดีๆครับคมนี่ เว้ยได้ไปนี่ เป็นแม่บอกนี่ลงรถนี่โอ้มักเลยครับจนทึนเลย ใหญ่ๆสิภูมิใจหลายครับได้ งัวใหญ่ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ไปเอานอเอาแนวเอาลูกเอาหลานต่อไปครับ ครับพี่น้องครับต่อมานี่ เป็นงัวเบอร์ที่8เนาะ
ครับผม
ครับโชคไม่ใช่ฟาร์มครับงัวงามเบิ่งพญาครับมื้อนี้เด็ดอีหลีครับเบอร์ที่8เป็นแม่อยากลูกมั้งครับ
แม่อยากลูกขายลูกมันไปแล้วครับลูกผู้
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเลย
ลูกตัวเดียวครับตัวที่สองนี่แหละครับ
พาลูกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวที่2เขาทับไป
ทับได้เดือนหนึ่งครับ
อ๋อคันติดได้ตัวที่2เนาะ
ครับผม
ทับมีหยังครับไว้
ทับโตครับ
ทับโค้มโตไว้เดือนหนึ่งเด้อครับเด้อตัวนี้
มันทับโต
แม่นี่ความสูงหลายไหมครับ
ความสูงก็140บวกครับ
ความสูงเห็น140บวกครับอ่ะพี่น้องได้ไปลุ้นกันติดบ่ติดคันบ่ติดทับมาไหมเนาะ
ครับแต่ก็คิดว่ามันสิติดอยู่ดอก
ราคา เขาเปิดร้านไปไหนครับ
เปิดไว้19,000 บาทครับ
19,000 บาท
ครับ
เบาๆครับ ระดับ 19,000 สูงนี่ 105 145เนาะ
45 พุ่นหรอวะ ครับ
สูงนี่145น่าจะเห็นได้พี่น้องนี่ น้ำไต้น้ำล่างครับพุ่นน่ะย้อนโอนต้นครับนมสวย เครื่องอม สีออกนวลๆแจ่มแดงๆเนาะ
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อรองนี่คือเก่าล่ะครับ
ครับคือเก่าครับ
คอเล็บขานี่ เบิ่งให้อยู่เด้อครับบ่มี
บ่มี
บาดมันมีเปื่อยดอกครับนี่เบิ่งให้อยู่ ถือว่าเด็ดครับมื้อนี้ มีทั้งหมด
แปด ชุดครับ
8เบอร์8รายการ
ครับ
บ่สิเป็นแม่ลูกบ่สิเป็นแม่ม่าน แม่แยกลูกม่านสาว ลูกแรกลูกสองครับมื้อนี้ โชคมีชัยฟาร์มครับ พี่น้องเบิ่งแล้วถือใจหลายกะ ติดตามมึงเด้อครับเด้อติดตามผลงานเพิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ว่า แต่ว่าผมเห็นทายมานี่มีแต่งามๆนี่ครับมีแต่แบบนี้เด้ หาใหม่พี่น้องครับบ่ผิดหวังครับคันออกจากโชคมีชัยฟาร์มครับนี่ ถ่ายคลิปครับ ทาง ห้อยออด
ครับผม
โชคมีชัยฟาร์ม มีหยังฝากพี่ตัวน้องบ่
ก็บ่มีหยังหลายดอกครับท้ายคลิปก็ขอขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามนะครับให้สนับสนุนโชคมีชัยฟาร์มมาตลอดครับก็เลย คลิปนี้ก็หวังว่าจะได้การตอบรับคือเก่าแล้วครับผม
โอ้หัวงามเพิ่น
ทุกคลิปก็บ่พอกันดอก
มีแต่งามๆเด้อครับเด้อชุดนี้
ครับผม ครับผม
เด็ดดีเนาะ
ครับ
เอาพอกันชิปหน้าชิปใหม่ครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนเนาะครับพอกันชิปใหม่ชิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ